ใครรู้สึกว่าชีวิตพัง ขอเพียงคุณฟังคลิปนี้ เพราะวันนี้เราจะพาทุกๆคนมาเพิ่มพลังคิดบวก เติมกำลังใจ เติมไฟให้ชีวิตไปต่อใน ten Minutes Summary สิบ นาทีย่อยมาแล้ว กับพี่นก พี่จุ๋ย พี่คัตโตะ และพี่ฮาน่ากันค่ะ เรามาเริ่มเติมใจกับพี่นกมณีรัตน์ อนุโลมสมบัติ ผู้บริหาร SEA THAILAND กับการคิดบวกเมื่อชีวิตเจอจุดเปลี่ยนกันค่ะ
มันเหมือนกับต้องเขาเรียกอะไรเรียกสติอะค่ะ คือคือพี่ว่าพอมันมีอะไรมารุมเราเยอะๆเนี่ย คือพี่เชื่อว่าทุกคนจะต้องเจออยู่แล้วจังหวะคนนะคะมันไม่ใช่หุ่นยนต์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรเงี้ย พอมันมีอะไรที่เข้ามาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกก็คือมันเหมือนกับแบบ เหมือนฟ้าถล่มเนาะเหมือนกับแบบเฮ้ยมัน plan มันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ย แต่พี่รู้สึกว่าในทุกๆเรื่องที่เกิดอะค่ะ จริง ๆ เหมือนเหรียญนะมันมีสองด้าน มันมีด้านดีกับด้านไม่ดีอะน้องกำลังเลือกที่จะแบบโฟกัสด้านไหน ในทุกๆเรื่องที่เกิดเนี่ยพี่เชื่อว่าถ้ามันมีมันมีข้อดีของมันอยู่อะแล้วเราหามันเจอไหม อย่างตอนที่วิศวะมา marketing เนี่ยพี่รู้สึกเลยโอ้โหมันเหมือนกับแบบแผนชีวิตฉันฉันอยากจะเป็นวิศวะอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมองในมุมดีก็คือ เอ้ย มันก็มันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ การไปอยู่ฝั่ง marketing ได้ติดต่อต่างประเทศ มันก็ได้เรียนภาษานะ มันเป็นอะไรที่เราอ่อนอยู่ จริง ๆ มันก็เป็นโอกาสที่ได้พัฒนา มันได้หาเออเขาเรียกอะไร เจอสังคมใหม่ๆอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่เคยเจออย่างเงี้ยค่ะ อย่างเรื่องลูกของพี่เนี่ยพี่ก็จะมองว่า เออเออมันไม่ดีเนาะที่เขาไม่สบาย แต่แบบเฮ้ยเขาก็ยังอยู่อ่ะ เขาก็ยังแบบว่าตรงนั้นอ่ะ แล้วเราก็ยังได้เล่นกับเขา ยังมีโอกาสได้ดูแลเขา แล้วก็มันมันทำให้เห็นเรื่องของแบบครอบครัวเนี่ย support ครอบครัวเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนเงี้ยค่ะ คือพี่ว่าจริง ๆ ทุกเรื่องเนี่ยมันมีสองด้านจริง ๆ แล้วเราก็ควรจะเวลามันมีอะไรเข้ามาเนี่ย เราควรจะมีสติ เราก็มองซิว่าจริง ๆ แล้วอะมันมีด้านบวก positive มันคืออะไร เราจะได้อะไรจากมัน แล้วเราจะทำยังไงที่จะ เขาเรียกอะไร make the most เนาะเอาเอาให้มันแบบฝั่งดีๆอะให้มันเกิดได้มากที่สุด แล้วมันมันเหมือนกับพี่เชื่อว่าถ้าเราแบบมีพลังบวกเนี่ยมันทำให้คนรอบข้างเราบวกไปด้วยอะ คือใช่มันสัมผัสได้มันเหมือนเป็นเป็นเป็นแรงดึงดูดแบบนึงอะถ้าเราบวกเนี่ยรอบข้างเรามันจะเป็นคนบวกบวกด้วยกันหมดแล้วมันก็จะเสริมกัน ถ้าเรา fail เราลบปุ๊บเนี่ยมันก็จะแรงมันส่งไปที่คนรอบข้างเหมือนกันอะแล้วมันก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยพอเรา fail เราลบปุ๊บข้างๆมันก็ลบด้วยลบด้วยโอ้โหทีนี้ยิ่งแบบ fail กันไปใหญ่เลยใช่ค่ะก็สำคัญมากว่าเราต้องแบบ positive
ไหนใครคิดว่าตัวเองโชคร้ายขอให้ยกมือขึ้น เพราะพี่ฮันน่าทัศนาวรัยจักรพงศ์มีเรื่องราวจะแชร์กับการคิดบวก เมื่อคิดว่าตัวเองเนี่ยโชคร้ายค่ะ
บางคนความคิดพาไป จะชอบคิดในสิ่งที่ลบไว้ก่อน จะคิดว่าตัวเองโชคร้าย พี่มีเพื่อนคนหนึ่งคือทำไมชีวิตเป็นแบบนี้ ทำไมชีวิตฉันต้องแบบเจอแต่สิ่งร้ายๆ ไปไหนก็แบบโดนล้วงกระเป๋า โดนกระทำมาทั้งชีวิต คือเขาคิดแบบเนี้ยฮันน่าเลยบอกเขาว่าความคิดมีผลนะ เราคิดแบบไหนก็จะได้แบบนั้น ถ้าเราคิดว่าเราโชคดีเราจะโชคดีนะฮาน่าคิดมาตลอดว่าฮาน่าได้สามีที่ดี วันนี้ฮาน่าก็ได้สามีที่ดีฮาน่าคิดว่าฮาน่าจะมีครอบครัวที่มีความสุข มันก็มีความสุข คือความคิดพาเราไปในสิ่งสิ่งนั้น เราส่องกระจกเราคิดว่าเราสวยเราก็จะสวย คือทุกอย่างเราต้องสะกดจิตตัวเราเองด้วย อย่าให้อะไรลบๆมาสะกดจิตเรา จริงๆเขาไม่ได้โชคร้ายหรอกนะ เขาแค่คิดไปว่าเขาโชคร้าย มันมีคนที่โชคร้ายกว่าเขาเยอะแยะมากมาย แต่ความคิดมันนำพาไป พี่เลยบอกลองเปลี่ยนความคิดไหม พี่ก็บอกเพื่อนว่าเปลี่ยนไหมลองเปลี่ยนสิ พี่นะเคยไม่สบายหนักมาก เป็นเหมือนกับกลัวที่แคบไปเลย เพราะว่าพี่เคยไม่สบายหนักบนเครื่อง แล้วก็หายใจไม่ออก แต่หลังจากนั้นพี่เป็นแบบโฟเบีย กลัวที่แคบ นั่งรถออสตินมินิของเพื่อนพี่ยังหายใจไม่ออกเลยต้องเปิดกระจก ไปโรงหนังพี่ก็กลัวว่าแบบเฮ้ยทำไมโรงหนังปิดไฟแล้วมันมืด มันแคบหายใจไม่ได้อะไรเงี้ย จากที่พี่เป็นคนที่แบบโอ้โหลุยมากไปไหนก็ได้จนพี่มีอาการนั้นพี่เป็นอยู่ประมาณ สองสาม ปี แล้วพี่ก็มาคิดในใจว่า ไม่หายใจได้ ยังหายใจอยู่สูดหายใจเข้าไป เห็นไหมหายใจออกยังไม่ตาย มันไม่แคบอย่างนั้น คือทุกอย่างคือความคิดเลยอะขึ้นเครื่องพี่ก็ทำไมเครื่องเครื่องแคบจังเลย ไม่เราหายใจไม่ได้ ขึ้นลิฟต์ก็ไม่ได้ แล้วพี่เจอคนที่เป็นอย่างนั้นเยอะมาก เราก็แบบคิดหายใจได้อะทาปาก ทาปากแต่งหน้าไหม แต่งหน้ามันในลิฟต์เลย หาอะไรทำอะไรเงี้ย มันคือเราต้องพยายามหาเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ข้ามผ่านความกลัว พี่ว่าความกลัวสำคัญมาก พี่ยังมีความกลัวในใจหลายอย่าง เมื่อก่อนนี้พี่รู้สึกเลยว่าโหยพี่กลัว พี่ทำไง พี่ทำไม่ได้ อันนี้พี่ก็ทำไม่ได้ อันนั้นพี่ก็ทำไม่ได้ แต่พอวันหนึ่งที่มันลองได้ทำแล้วอ่ะ มันทำได้ พี่เนี่ยเหมือนพ่อมากใช่ไหมแบบพ่อพี่นะผิวแทนผมหยิกขอดอะไรเงี้ย แต่แม่พี่จะแบบขาวฝรั่งจมูกโด่งสวยมากอะไรเงี้ย เราก็จะแบบได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆว่าบีทำไมลูกตัวไม่ได้ตัวเลยเหมือนเขาแอบคุยกันเงี้ย แต่เราได้ยินเราก็ฉันไม่สวยใช่ไหมคือได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้ซีเรียสอะไรนะกับความสวยหรือไม่สวยอะไรเงี้ย แต่ว่าในความรู้สึกของพี่เนี่ยสำหรับสามีพี่เนี่ยพี่คือสวยที่สุด มันก็คือพอแล้วเพราะความสวยอ่ะมันมีหลากหลายเหมือนกัน เราจะสวยสำหรับใครเท่านั้น พี่บอกเลยนะ ทุกคนมีความสวยหมด จะสวยนอกสวยในสวยได้หมด พี่นะเจอบูลลี่มาตั้งแต่ก่อนแต่งงานทำไมมาได้คนนี้เป็นนางร้ายไม่เห็นสวยเลยอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ย พี่ถึงบอกว่าใครจะว่าเราสวยไม่สวยยังไงไม่สนใจ คนที่อยู่กับเราคิดว่าเราสวยพอไหมเท่านั้นพอ บางคนนะพี่เห็นโอ้โหแฟนหล่อมากผู้หญิงไม่สวยเลย แต่นั่นคือสวยสำหรับเขาไงแต่ละคนมองความสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเขาไม่ได้สวยแค่หน้าตานะ นิสัยเขาสวย นิสัยสวยหมายถึงว่าอยู่แล้วมันน่ารักอะมันมีความสุขเขามีคนที่เป็นคนที่จิตใจดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสวย เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาตีค่าเราว่าเราสวยหรือไม่สวย เพราะมันคือเรา
เพราะชีวิตทุกวันนี้มีแต่การแข่งขัน มาฟังวิธีรับมือกับความกดดันไปกับพี่คัตโตะ ศิลปินและผู้บริหารค่ายเพลง Kicks Record กับการคิดบวกเมื่อชีวิตโดนเปรียบเทียบกันค่ะ
คือเวลาเราถูกเปรียบเทียบแล้ว หลังจากนั้นน่ะความคิดเรามันถูกไปทางลบหรือทางบวก ซึ่งส่วนมากอ่ะมันจะไปทางลบ มันเป็นสิ่งที่ยากที่เราจะต้องใจกว้างกับตัวเองอะครับ มองเห็นความอ่อนด้อยของตัวเอง แล้วก็โอบรับมัน มันไม่มีทางที่เราจะทำทุกอย่างได้ดีกว่าทุกคนนะครับ การที่เราจะเห็นว่าเออตัวเรามันต้องเรียนรู้อะไรเยอะ เราศึกษาน้อยลง เราแก่ขึ้น เราฉลาดน้อยลง เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับอยู่เสมอครับ เรากำลังวังชาน้อยลง เรามีสตังค์น้อยลง เราเสียคนที่เรารัก เรามีเพื่อนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเรื่องปกติที่แบบว่าความคิดของเราที่มันจะต่อยอดมันจะพาไปในทางลบได้ เพราะฉะนั้นต้องพยายามเกลานิสัย อันตรายนี้ออกไป เพราะว่าไอ้ความคิดที่มันไม่ดีเนี่ยมันมักจะโผล่ขึ้นมาบนหัว และแม้กระทั่งว่าเรานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตัวเดิม บ้านหลังเดิม กินข้าวเหมือนเดิม อยู่กับเพื่อนเราคนเดิม อยู่กับคนรักเราคนเดิมเนี่ย แต่ถ้าความคิดเราเปลี่ยน <laughs> ไอ้โต๊ะตัวเดิมก็ดูจะกลายเป็นคุกทันที เพื่อนที่อยู่ข้างๆก็จะเหมือนอากาศทันที เพราะฉะนั้นหลายๆความคิดก็ต้องพยายามเกลาออก แล้วก็มองความเป็นจริงให้มากขึ้นนะครับ เพื่อนคนหนึ่งก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ ผมเป็นคนที่ปลอบใจตัวเองก่อน เพราะว่าบางทีมันมันก็เขินๆที่จะแบบว่าไปให้คนอื่นปลอบ เช่นวันนี้ทำงานได้ไม่ค่อยดี หรือว่าไปสอบมาได้ไม่ค่อยดีตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย คนแรกที่จะปลอบก็คือตัวเองก่อน เพราะว่าเราเพื่อนไม่เยอะอะไรเงี้ย พอปลอบตัวเองก็รู้สึกเออ ก็ดีเหมือนกันแฮะ ปลอบตัวเอง นั่งคุยกับตัวเองอะไรเงี้ยครับ การพูดออกไปอาจจะดูแปลกอะ แต่ว่าพูดออกไปแล้วมันมันได้ระบายแล้วก็สะท้อนมาถึงตัวเองอะ มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นการบำบัดได้ที่ไม่แย่ครับ แต่ว่า อย่าไปทำให้คนอื่นเห็นก็พอ
เขาว่ากันว่าชีวิตคนเรามีสองด้านเสมอ เราทุกข์กับบางสิ่งเพื่อสุขกับบางอย่าง และวันนี้พี่จุ๋ยวรัทยานินคูหา ก็มีเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้เราเนี่ยคิดบวกกับชีวิตที่มีทั้งความสุขและความทุกข์มาบอกกันค่ะ
สำคัญมากเลยนะทัศนคติเรื่องที่คิดว่าอะไรดีไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าเราไปจมอยู่กับความที่สิ่งไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับเรามากอะค่ะ พอมันจมไปลึกๆๆๆแล้วเนี่ยพี่เคยมีคนรอบข้างเป็นโรคซึมเศร้า มันอาจจะเป็นได้ไง มันอาจจะไปจมไปดิ่งกับเรื่องราวเหล่านั้นมากเกินไป ดังนั้นเวลาที่จุ๋ยใช้ชีวิตอะจุ๋ยจะแบ่ง ว่าชีวิตเราอะมันต้องเจอทั้งสุขและทุกข์ เมื่อไหร่ที่เรา happy เมื่อไหร่ที่เรามีความสุข ให้สุขครึ่งเดียว ให้สุขแค่พอดี ไม่ต้องเหลิง ไม่ต้องยินดีปรีดา ไม่ต้องแบบ หัวเราะชอบใจข้ามวัน เรายิ้มเราหัวเราะได้แค่ช่วงขณะหนึ่ง แล้วก็พอมีความทุกข์ก็ให้รู้สึกทุกข์แค่ครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเมื่อสุขและทุกข์เนี่ยพอเราไม่สุขมากเกินไป ไม่ทุกข์มากเกินไป มันจะพอดีอะค่ะ เวลาเราเจอปัญหาอะไรในชีวิตอะ พอเจอความทุกข์ก็จะรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็จะ happy วางมันลงซะ พอเจอความสุขก็แบบว่าเอ้ยความสุขมันเราอยู่กับเราแค่ชั่วขณะนี้นะ คือสุขที่เราสุขในทุกๆวัน สุขที่เราได้เป็นคนแบบนี้ สุขที่เราได้อยู่บ้านแบบนี้ สุขที่เรามี สามีแบบนี้สุขที่เรามีเพื่อนแบบนี้เนี่ยมันเป็นสุขที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิต สุขที่เราได้เกิดมาในครอบครัวที่พ่อกับแม่เป็นคนที่เปิดกว้างขนาดนี้เนี่ยอันนี้อยู่กับเราไปชั่วชีวิตดังนั้นเราสามารถมีความสุขกับเรื่องนี้ยิ้มกับมันได้ทุกวันแต่บางอย่างมันสุขที่มันมาจาก การชมประเดี๋ยวประดาวรางวัลที่เพิ่งได้รับเงินราบลอยอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็สุขนิดหน่อยๆเพื่อไม่ให้เราหลงไปกับตรงนั้นนะคะแต่ส่วนความทุกข์เนี่ย คือถ้าเป็นเรื่องเรื่องกับครอบครัวมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ นะคะอาจจะมีแบบเสียน้ำตาอย่างที่คุณพ่อคุณพ่อจุ๋ยเคยเป็นมะเร็งเงี้ยมันก็ในในณวันนั้นเนี่ยจุ๋ยยังเด็กมากแล้วจุ๋ยยังไม่เคยมีคนรอบข้างเป็นมะเร็งเลยจุ๋ยก็จะแบบเสียน้ำตาแล้วก็จะหาวิธีเพื่อช่วยให้คุณพ่อดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะด้วยด้วยด้วยกำลังทั้งหมดที่มี แต่พอต่อมาพอมารู้ว่าเพื่อนสนิทเป็นมะเร็งอีก เริ่มมี กำแพงที่แข็งแรงมีเกราะป้องกันตัวเองแล้วก็เริ่มแบบกลายเป็นคนที่ให้คำแนะนำว่าทำแบบนี้แบบนี้สิเคยผ่านแบบนี้แบบนี้มาแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ตกใจอะไรกับมันมากคือประสบการณ์มันช่วยจริงๆนะมันช่วยทำให้เราแบบแกร่งขึ้นแล้วก็จะมีวิธีการในการแก้ปัญหาที่ที่เร็วขึ้นที่ดีขึ้นในในทุกๆเรื่องที่เจออะไรเงี้ยค่ะดังนั้นก็ จุ๋ยคิดว่าความทุกข์ที่เข้ามามันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาถ้าเราแก้มันได้ มันก็วางได้เร็ว
ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตคุณกำลังเจอกับเรื่องอะไรก็ตาม เกลาขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนฮึดสู้และคิดบวกไปกับทุกจังหวะของชีวิต เพราะความคิดที่ดีจะนำพาเราไปพบกับสิ่งที่ดี เริ่มเปลี่ยนที่ความคิดชีวิตก็เปลี่ยนตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ถ้าอยากให้เกลานำเสนอหรือรวมคลิปหัวข้ออะไรแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
เมื่อคุณดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆ และถ้าคุณอยากให้เราไปสัมภาษณ์ใคร สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ